กินได้ไหมลูก
น้องฟองกินไอ้นี่ได้เปล่า
กินได้กินนิดเดียวพอนะอย่ากินเยอะ
ตักให้หน่อย
เอาดิอยากกินอะไรก็ตักเอา
ตักให้หน่อย
อยากกินอยากกินเค็มๆไง
หนูเอา
ตักให้หน่อยต้องกินได้เท่าไหร่
อันนั้นกินไม่ได้มันเค็ม
จะกินเยอะเกินไป
หนูว่าหนูกินได้แค่ไหนอะลองดู
ลองบวมน่ะ
แต่เผ็ดเผ็ดนะแต่หลานน่าจะ
เผ็ดนะลูก
ลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวเอาไป
ช้อนเดียว
ชิมก่อน
แค่นั้นนะเหรอ
อันนั้นก็น้อยไปลูก
ไม่น่าจะได้รสชาติละ
นิสัยแม่มันทั้งนั้นเลย
อันอันนี้เธอ
นิสัยแม่นะพฤติกรรมแม่ก็กวน
เหรอไม่ใช่พ่อเหรอ
ๆเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูถ้าถ้าน้ำมันแห้ง เดี๋ยวเอาถุงเท้าให้พี่ๆเขาคนละคู่
ถุงเท้า
ลงเลย
นี่ไงมีถุงเท้าหักนะแบบน้ำใส
เนี่ยที่ที่กินกินไปต้องจับมาคืนเขาด้วยนะ
ใช่
อืม
อะไรนะ
ไม่แบบจุดที่หนูไปสองจุดหนึ่งคือลำธารกับแม่น้ำสองก็คือเป็นแม่น้ำเลย
วิชาการวิชาการ
นี่
แม่น้ำจะใหญ่กว่า
ไปแทนพ่อได้แล้ว
เดี๋ยวสอนด้วยนะวิธี
มักคุเทศน้อย
อืม
ลำธารก็จะหาหอยส่วนแม่น้ำก็จะหาพวกกุ้ง
อ๋อ
หอยอะไรเนี่ยหอยอะไรหอยทอด
หอยพอก
พ่อเอามาทำอะไรอ่ะเอามาทำอะไรกิน
มันตัวมันเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
เอามาย่างทอดทำได้หลายอย่างเหมือนหอยปกติอะครับ
มันเป็นหอยแบบไหน
เหมือนหอยปกติอะแหละ
แบนๆหรือว่า
ขายตามตลาดอะครับ
อืม
ไม่รู้จักลูก
หอยตลาดเลยคล้ายๆ
อ๋อเหมือนหอยตลับ
แต่ว่า ชื่อเรียกแล้วแต่ท้องถิ่น
หัวถ้าเกิดน้ำขึ้นหนูขอไปดูให้พี่ดูนะ
ได้
อืม
พี่ด้วยนะพี่ด้วยนะ
เออ
ไม่รู้ซะแล้ว
สอนมาดีพ่อ
ไม่รู้ซะแล้ว
พ่อสอนมาดี
ไม่รู้ซะแล้วเนี่ยมีน้ามีอา
อ่าพี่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 นั่นเลย
เออไม่มีป้าไม่มีป้ามีแต่อามีแต่อา
ไม่
เรียกพี่
เราญาติกันมาในรถแล้วว่าเราเป็นอะไรกัน
เราจะไม่ให้หลานเรียกป้าเราคุยกันมาแล้ว
แล้วก็แกะกุ้ง
พอเอิญมาเจอเรียกพี่ก็เลยไม่ต้องอะไรแล้ว
ดีใจแล้วกิน
พี่เขากินทั้งเปลือกลูก
ไม่ตั้งกระดาษ
ไอ้จอย จอยกินแบบทั้งเปลือกอะ
ไม่แกะหางแกะอะไรเลยใช่ไหม
แคลเซียม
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 ชอบแกะ
อืม
ชอบแกะเพราะเนื้อมันนุ่ม
แกะทำไม
พี่แดงยังมีทิ้งหางมาไอ้จอยไม่มีทั้งหางทั้งหัวไม่มีอะไรอยู่เลย
ไม่ไม่อันทันไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ทิ้งกล้ามเว้ยน้องเขาบอกว่าต้องกัดเลยกัดเลยอะ
นี่ไงคุณเนี่ย
อ้าวยังเหลือเหรอ
เออเนี่ย
เนื้อมันเลยน่ะ
ไม่ไม่ได้
เนื้ออร่อย
พี่เขาพี่เขาไม่นี่แล้ว
พี่เขาอมไปแล้ว
เขาอมไปแล้ว
เนี่ยเนื้อกล้าม
นี่ไงหนูยังมีอีกไหม
คุณต้องมากัด
น้องน่าจะมีอยู่นะหนูลองดูอ่ะ
กัดเลยอ๋อ
ขนาดสองส่วนนะเป็นทั้งหมดแล้ว
อืม.